นี่ครับไม้เด็ดครับ ใส่พ่อได้ ปลาขี้ขมไปปิ้งเทื่อมันหมาน มาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ยังก็เสียงนิดหน่อยหัวนะ ใส่มองพี่น้องใส่มองหาอยากหากินมานี่ เปลี่ยนวิธีวิธีใส่มอง
กับ ดาราดังครับเซียนหลุย
ใส่มองใส่มอง
ส่องไปไหนไปกันนะครับพี่น้อง
โอ้ย
ฝากติดตามด้วยครับ
ต้องมองได้เลย ต้องไปดิ
ไปไหนไปกันนะครับ
ต้องไปก่อนดิ
มาเบิ่งนะครับพี่น้องวิธีนะครับหาอยากให้กิน
ใส่มองครับใส่มอง
วิธีบ้านๆของเฮาเนาะ ถึงสิมาอยู่เมืองกรุงก็
ใส่มองคือเก่า
บ่ลืมวิธี การอยู่การกินของอีสานบ้านเฮาคือเก่าเด้พี่น้องมาเบิ่งเด้อ เป็นหม่อง สามเส้นนะครับหม่องปลาน้อย
ใส่มอง เออหมานเด้อ ใส่มองหาอยู่หากิน
นะครับบรรยากาศ ประมาณนี้ครับ เป็นคลองนะครับคลองแอนระหว่างคลอง สองกับคลองสามนะครับ
น้ำก็เลิกกัน
เขาชิมา หากินกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อ มาลุ้นนำกันครับ
ดูน้ำกันดูน้ำกัน มาแต่ก่อนแล้วปลาใหญ่เพิ่นสิดึง เรียบร้อย มาเมื่อนี่กระใส่มอง แก้วแก้วพี่น้องแพ้ว สู้ๆไปน้ำกันครับ หาอยากหากิน มองกระสุดอ่ะ
ตะกี้นะครับมาใส่ ส่วงมาอยู่ใหม่ๆแต่เขาหลอกเป็นแปลนนี่มาใส่ไปสี่ด่างนะครับ มายามบ่ทันเจ้าของเพิ่นเสียหอดด่างเบิดเลย
ดังกระเสียมองกระเสียบ่
อืม เดี๋ยวบ่กล้าซื้อหลายครับส่ำนี้ก็ บ่มีเงินซื้อ
อ้าวเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ววัน
ถามมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อมันสิมานบ่นะสิได้จักโต มาเป็นกำลังใจ ให้ช่องไปไหนไปกันแล้วบ่าวอุบลเด้อครับเด้อพี่น้อง